นี่ก็จะเป็นโมกลาเขียงแรกนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาทดกิ่งนะครับ ทดกิ่งเขานะครับให้ เขาเข้าไป อีกนะครับ อีกขั้นหนึ่งนะครับผม สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับผมเจเจบอนไซมุกดาหารนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทดกิ่งนะครับ โมกเขียงแรกนะครับผม โมกลาเขียงแรกนะครับ ที่ผมตัดทดไป ครั้งก่อนนะครับ ตอนนี้เขาก็แตกกิ่งแตกก้านออกมาฟูมากแล้วนะครับผม ก็วันนี้ก็จะมาคัดเลือกนะครับ ตัดทดลงไปอีกนะครับผม ก็พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับผม ครับผมนี่ก็เป็นเขียงที่ผมตัดทดไว้แล้วนะครับผม นี่ก็จะเป็นกิ่งหนึ่งนะครับผม กิ่งพวกนี้เราก็จะตัดออกนะครับ ที่เราไม่ต้องการนะครับผม นี่ก็จะเป็นเข้าขึ้นมาเป็นสองกิ่งนะครับ เป็นสองลำต้นนะครับผม เขาอุดมสมบูรณ์นะครับ เพราะว่า รากเขาลงดินนะครับผม ซึ่งผมจะให้เขาลงดินแล้วผมก็เข้าลวดไปแล้วนะครับกิ่งที่จะเอานะครับผม แล้วผมก็จะมาตัดออกเลยครับ กิ่งนี้นะครับผม ตัดลำต้นเขาออกเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเหลือออกมาแบบนี้นะครับ กิ่งนี้ตานี้ผมจะเก็บไว้นะครับผม ถ้าคราวหน้าผมก็จะมาทดตรงนี้นะครับ ถ้าเขาได้แล้วนะครับผม ก็จะมาทดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกิ่งหนึ่งครับ ตรงนี้ก็จะเลี้ยงลำต้น เลี้ยงลำต้นขึ้นมานะครับ เลี้ยงลำต้นขึ้นมาแบบนี้นะครับผม แล้วก็ให้เป็นกิ่งกิ่งสองนะครับต่อไปนะครับผม กิ่งนี้นะ แล้วก็กิ่งนี้นะครับผม ผมก็จะตัดทดออกนะครับ ตัดออก แล้วก็เอากิ่งนี้เป็นกิ่งเมนนะครับผม นี่นะครับผม กิ่งนี้ก็จะเป็นกิ่งเมนต่อไปนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นซับหลังนะครับนี่ครับ นี่ครับกิ่งซับหลังเขานะครับผม จะเป็นกิ่งนี้นะครับ กิ่งซับหลังเขานะครับผม ให้เขาออกจาก ให้เขา เท่ากับหนึ่งในสามก่อนนะครับผม เราค่อยค่อยทด เราค่อยตัดทดกิ่งนี้นะครับ ค่อยทดลำต้นเขานะครับผม แต่วันนี้ผมจะตัดตัวนี้ก่อนนะครับผม นี่นะครับ เพราะว่าเขาฟูมากแล้วนะครับผมจะตัดออกนะครับผม นี่นะครับ ตัดออก จะเป็นลักษณะนี้นะครับผม ตัดออกแล้วนะครับ แล้วเราก็จะเอากิ่งนี้เป็นซับหลังนะครับผม เราจะเลี้ยงไปนะครับผม กิ่งต่อมาก็จะเอากิ่งทดนี้นะครับ ทดตรงนี้เขานะครับผม ก็ถือว่า รากเขาไปได้ดีอยู่นะครับผม ก็มาอัปเดตให้ชมกันนะครับ ว่าความเจริญเติบโตเขาเป็นยังไงนะครับผม ภาพรวมเขาก็สมบูรณ์ดีอยู่ครับต้นนี้ พวกใบพวกอะไรก็สมบูรณ์ดีครับ อวบดีอยู่นะครับผม นี่เป็นเขียงหนึ่งนะครับ เขียงหนึ่งของเขานะครับผม ก็ท่านที่ ดูมานะครับติดตามมาหลาย อี พี แล้วนะครับต้นนี้นะครับผม ตั้งแต่ ยังไม่ทดนะครับผม จนตอนนี้ก็ตัดทดเรียบร้อยนะผมมาคัดมาอะไร เดี๋ยวคราวหน้าผมก็จะมาตัดตรงนี้นะครับผม ตัดตรงนี้ออกแล้วก็เลี้ยง ลำต้นขึ้นมานะครับผมทรงมาตรฐานครับ ทรงต้นเอี้ยวนะครับผมนี่ก็เป็นกิ่งสองไปนะครับ ตอนแรกผมก็ว่าจะเอากิ่งนี้เป็นกิ่งสองนะครับ แต่ทีนี้ผมดูแล้วก็ มาคิดเอาใหม่นะเพราะว่าตัวนี้มันจะสูงไปกับตัวนี้นะครับผม ผมก็เลย จะเอาเป็น กิ่งนี้แทนนะครับผม ก็สร้างงานไปด้วยกันครับผม ก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม ในคลิปนี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ